เขียวจริงๆ
ครับให้สมกับตำแหน่งเหรียญดาวทองไงครับนี
อ๋อ
่
คือพยายามจะสู้ไงเนี่ย
สู้อะไรครับ
คราวที่แล้วทราบแล้วว่าหล่อปานนี้ฮะคมเข้มปานนี้สูงขนาดนี้ผมก็ต้องพยายามทำตัวให้แบบใหญ่ๆเข้าไว้ด้วยสูทสีขาว ผ้าคาดเอว
โอ้โหเห็นผ้าคาดเอวผมก็หนาวแล้วครับ
เอาแล้วคราวที่แล้วพลาดทองอย่างน่าเสียดาย
ครับ
ผิดหมดเลย
แม่ก็อยากจะเลือกหมดนะครับให้ได้แค่สี่ห้าอย่างเอง
ก็ควรจะเลือก ขนมก็ก่อน นี่ไปเลือกอะไรไม่รู้ดอกบงดอกบัว
ธรรมะธรรมโมไงครับ
อย่ามาอ้างอย่ามาอ้าง แหมเอาล่ะคราวนี้ขออวยพรให้ได้คุณยุรนันท์ครับ จริงๆไม่ต้องอวยพรก็ได้คุณยุรนันท์วันนี้ยังไงก็ตกรอบ
อ้าว
ตกรอบแน่นอน
ตกไหมครับ
เพราะว่าถ้าเห็นท่านต่อไปยังไงคุณยุรนันท์ก็ตกรอบ เคยฟังแล้วท่านผู้ชมครับสาวเอ๋ยช่างสดใสน่ารัก ดีพอเลยนะ แม่ผมชอบโฆษณานี้มากเลยนะฮะผมชอบลูกโป่ง ในนั้นจะมีลูกโป่งอยู่ใบแล้วแตกจิ้มแล้วแตกโป๊ะนะเด็กร้องไห้ผมอยากเล่นเป็นเด็กมากเลย ก็ได้เล่นคู่ใครรู้ไหมคุณภรดาบุญมีครับ
มากไปหรือเปล่า
นอกหน้านอกหน้าอันนี้ที่ถูกจดหมายทางบ้านเขียนมาว่าตลอดเลยนะฮะผู้หญิงมาในรายการไม่ได้พิธีกร
ออกหน้าออกตาเป็นพิเศษใช่ไหมครับ
จะบ้าอยู่ตลอดเวลานะฮะแต่ว่าสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ คือบ้านที่ผมปลูกไว้เนี่ยผมทำไม่ได้ทำประตูเผื่อคุณภรดาฮะ มันร้อยเจ็ดสิบเองมันเท่านี้พอดีฮะ มีงานโฆษณา งานถ่ายปกนิตยสารถ่ายแบบแฟชั่นเดินแฟชั่นด้วย
ค่ะ
เอาแสดงละครแล้วหรือยังครับ
ไม่ยังไม่ได้แสดงค่ะ
โอ้ต้องรีบจัดแล้วผมต้องรีบไปติดต่อใคร อืมเอาทองไปแล้วกันนะฮะมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับทองคำนี่ถามชื่อตอนนี้ชื่ออยากได้ใครมารายการนี้ก็พูดเหมือนกันทุกคนนะฮะ
อยากได้ไง
มีบางคนให้ไม่เอาฮะเออให้ไปเลือกทองไม่เอาเอาทองหยิบ มีนะคุณภรดามีอยู่แถวๆนี้ชื่อเล่นอะไรครับ
ปุ๋มค่ะ
คุณปุ๋มนะครับผมจะจำไว้ในดวงใจผมครับคุณปุ๋มภรดาบุญมีครับ เอาละครับ รู้จักท่านแรกไปแล้วเป็นมลพิษไปท่านหนึ่งแล้วนะฮะแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งนี่เป็นภรดาบุญมีในดวงใจนะฮะชื่อเต็มนะฮะ <laughs> ส่วนอีกท่านหนึ่งนี่ก็เป็นมลพิษอีกท่านหนึ่งของผมนะฮะ กุ้มใจจริงๆนะฮะ คือเดิมเนี่ยผมไปไหนเนี่ยคนจะลุมล้อมตลอด ผมคอยแจกเงินไง <laughs> เมมเมมแล้วคนจะลุมมันจะพอคนนี้โผล่มาหายพรึบเลยคนหายเกลี้ยงเลยไปลุมเขาแทนนะครับคุณจอห์นนี่แอนโฟเน่ครับ กะลาก้นครัวเนี่ย ฮะแต่มีอะไรนะกำลังใจเนี่ย
ครับ
เออก็มีสองเรื่องโถ เป็นพระเอกไง โถ ไม่อยากคุยเลยไม่อยากสัมภาษณ์กันเลยนะโตๆกันแล้ว แต่จริงๆรู้จักกันมานานนะคุณจอนนี่เคยเจอกันไหมเนี่ยคุณแซมคุณจอนนี่
เจอครับบ่อยครับ
ไม่ในเรื่องเดียวกัน
ผมตายแล้วเขามา
เรื่องอะไรมีด้วยเหรอ
แม่เบี้ย
แม่เบี้ยครับ ผมผมตายก่อนผมเป็นงู ก็คิดดูแล้วกันพมรมนตรีก็ยาวไปแอนโฟเน่ก็ฝรั่งฝรั่ง ฝรั่งฝรั่งออกฝรั่งฝรั่ง ปานเอี่ยมกับบุญมีเนี่ยมันเข้า เอาว่าความในใจออกทีวีเลยวันนี้
เลิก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 
อีกสักครู่จะมาพบกันนะครับว่าจะเป็น ใครเนี่ยนะฮะพมรมนตรีบุญมีหรือแอนโฟเน่นะฮะกับรอบแรกสกัดดาวรุ่งครับเฮ้ยเยี่ยมพ่อ ใครหล่อเลิศในปัตตภีอ๋อวัชระนะสิหล่อจริงสิ้นดีไม่มีใครเกินหล่อสิ้นดี อ้าวอย่าโหนสิครับนะ คนเราต้องยกตัวเองกันบ้างแหละดูสิวันนี้แต่ละคนแต่ละคนเนี่ยโอ้โห ระดับพระเอกมาทั้งนั้นเลยนะครับ เอาครับข้อมูลแรกที่จะให้เป็นภาพดูพร้อมๆกันนะครับท่านท่านผู้ชมทางบ้านและผู้แข่งขันเอาชมครับ อ่าเป็นชื่อของสถานที่ที่อยู่ในเมืองไทย นะทุกคนใบ้ใบ้หมดเลยลุยเลยแล้วกันครับ เอาละครับคุณจอนนี่นะครับคุณธรดาหรือว่าคุณแซมยุรนันท์นะครับใครไฟไฟติดแล้วที่คุณจอนนี่นะครับ โอ้ พระเอกหนุ่มของเรานะครับ โยนให้คุณแซมใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้จริงๆนะเดี๋ยวจะหาว่าพิธีกรอย่างงู้นอย่างนี้นะ
ผมตามพี่ตามพี่โยนให้พี่แซม
ใช่ไหมอ่าจะ
กี่พยางค์ครับ
ให้น้องปุ๋มก็น่าเกลียดใช่ไหมนะ
กี่พยางค์พี่
ไม่บอกไม่บอก บอกไม่ได้
อะไรดีสถานที่อยู่ในประเทศไทย
อยู่ในประเทศไทยครับ เป็นชื่อสถานที่
สวรรค์แล้วกัน
ฝรั่งก็มี เมืองนอกก็มีสวรรค์นะครับผิดก็ไม่สวรรค์ครับผิด ไม่ต้องโหหรอกง่ายๆอยู่แล้วใครโยนมาข้อแรกผิดอยู่แล้วล่ะยกเว้นคนอื่นนะฮะ ลบหนึ่งนะครับสำหรับดาวทองสัปดาห์ที่แล้วได้ลบหนึ่งไปก่อนเพื่อนเลยทีเดียวข้อมูลของเราต่อไปตอนนี้มาฟังกันดูว่ามีกี่พยางค์นะครับ เต้นแล้ว โอ้ ดาวทองเราสงสัยจะไปตรงเหยียบพอดีนะฮะเหยียบปั๊บติดเลยนะครับ ปุ่มเรามีสามปุ่มนะครับใครที่กดแล้วไปเจอ วงจรติดพอดี
เอาคืนไป
เดี๋ยวจอนนี่ต้องเข้าใจนะผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
รู้สึกปกป้องผู้หญิงเหลือเกินนะครับ
อย่าจับผิดกันดิ
แต่แต่แต่เออเอา
อึ๊บ
มั่วเลยดีกว่านะ
มั่วเลยเพื่อถูกมั่วได้
พี่เจี๊ยบรังแกกันแน่อย่างเงี้ย
พี่เจี๊ยบรังแกกันแน่เป็นสถานที่ยังไงวะ
ผมไม่รู้นึกไม่ออก
เดี๋ยวนี้ตัว
สถานที่ก็เวทีทองเลยครับ
ตัวผมเป็นสถานที่แล้วนะฮะสัปดาห์ที่แล้วคุณยุรนันท์เป็นของใช้ผมจำได้
นึกไม่ออกคือ
พี่เจี๊ยบรังแกกันได้ พี่เจี๊ยบไม่ใช่อยู่แล้วยังไงมันก็ไม่ใช่โอ้ใครจะมาตั้งเป็นประโยคใช่นะฮะ เอาล่ะลบหนึ่งเท่ากันนะครับสำหรับชายหนุ่มสองท่านนะฮะที่เป็นมลพิษของผมนะครับต่อไป ต่อไปมาชมข้อมูลที่สามครับตอนนี้คงจะทราบอ่ะ
แกแกชื่อนะ
ทำไมอ่ะ มันมันเศร้ามากเลยอ่ะ เป็นสถานที่กินพื้นที่หลายจังหวัดมากนี่คำตอบที่ว่าจังหวัดอะไรนั้นคงตอบลำบากเพราะมันหลายจังหวัดนะครับเป็นพื้นที่กินหลายจังหวัดมากฟังชื่อก็เศร้าแล้วลุย อะไรกันแต่ตีแน่ ดีใจเกินไป <laughs> คุณพระดาครับ
ทุ่งกุลาร้องไห้ค่ะ
น่าจะโยนก่อนนะ เขาลบหนึ่งลบหนึ่งเลยนะว่าทำไมต้องไปลบหนึ่ง
ทีนี้ไม่โยน
ไม่ไม่กล้ารังแก
เท่ากันด้วย มั่นใจแล้วเหรอ พี่เจี๊ยบรังแกกันได้เนี่ยนะ ทุ่งกุลาร้องไห้แค่ฟังชื่อก็เสียใจร้องไห้เออเออใกล้เคียงใกล้เคียง อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือแถวนั้นมีส้มตำขายเยอะ เป็นทะเลทรายของเมืองไทยอืม ทุ่งกุลาร้องไห้ถูกต้องครับ
ทุ่งที่ว่านี้ทุ่งกุลาร้องไห้อยู่แล้ว
และแน่นอนครับขอประกาศตรงนี้ดังๆให้ลั่นก้องหัวใจเลยนะครับว่าคุณภารดาบุญมีเป็นดาวรุ่งดวงแรกวันนี้ครับ เชิญไปพักก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะตามไปดูแล <laughs> พักเกมแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะช่วงนี้ให้เขาชกกันนะใครชนะเขารอบ <laughs> เอาละครับก็เหลือดาวทองสัปดาห์ที่แล้วคุณยุรนันท์นะครับกับคุณจอนนี่ซึ่งไม่เคยเจอกันเลยอีกคนตายแล้วคนมานะฮะ <laughs> ในละครเอาละข้อต่อไปไม่เกี่ยวกับทุ่งกุลาร้องไห้แล้วชมภาพพร้อมๆกันเอาเร็ว มันเป็นของใช้ที่มีราคาแพงมากลุยครับ ตอนนี้ลบหนึ่งเท่ากันอยู่นะครับ แล้วคุณบารดาเข้ารอบไปแล้วหรือว่าคุณจอนนี่ ไม่ต้องถามเลย พอไฟติดปั๊บก็เอาเลยทันทีเลย
ของใช้ที่มีราคาแพง
อืม
ของใช้ที่มีราคาแพง
อะไรดี
อื
มันก็แพงทั้งนั้นนะเดี๋ยวนี้แต่เทียบกับผมเนี่ยผมบอกแพงอันนี้แพง
ม ใช้ที่มี ราคาแพง รถยนต์แล้วกัน
รถยนต์เป็นของใช้ที่มีราคาแพงมากแล้วตอนนี้ราคามันลงมาแล้วไม่ใช่รถยนต์ผิดครับ ลบสองแล้วอ้าวตายแล้วดาวทองหนึ่งสมัยเราอ้าวมาชมข้อต่อไปฟังเสียงนะครับเป็นข้อมูลต่อไปครับ อยู่ทางนี้ ห้าพยางค์อีกแล้วแต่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  เครื่องใช้ ที่มีราคาแพง ลุยครับ คุณยุรนันท์ลบสองอยู่นะครับตอนนี้เรากดให้ติดนะครับไม่ติดแย่แล้วคุณจอนนี่อ้าว โอ้โห เหลือเชื่อเหลือเชื่อ
ยากเหลือเกินเอาไปเถอะน้อง
เป็นท่าเดิมนะครับที่คุณจอนนี่โยนมานะท่านี้นะฮะคุณยุรนันท์ก็ท่าเหมือนกันเลยนะฮะ
พี่เป่าให้ผมฟังอีกทีนะ
แต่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  เครื่องใช้ราคาแพง ตอบว่า
ที่ดินบ้านจัดสรร
โอ้ นี่นี่ นี่ โอ้โห
ไปจนได้ ไป
ไปจนได้คิดสร้างสรรค์เหลือเฟือเหลือเฟือ ทุกร้องไห้พี่เจี๊ยบทำกันได้อ่านี่บ้านที่ดินจัดสรรตอบหรือยังเนี่ยตอบแล้วนะ
ไม่ตอบก็ต้องตอบแล้วพี่มันนึกไม่ออกแล้ว
คิดไม่ออกคิดไม่ออกนะเดี๋ยวชนข่าวนะครับบ้านที่ดินบ้านจัดสรรฮะที่ดินบ้านจัดสรร <laughs> ดีมากแต่ผิดไม่ใช่ที่ดินบ้านจัดสรรผิดครับ อ่าผมชอบคำตอบนี้อยากจะให้ถูกนะแต่มันไม่ใช่เครื่องใช้นะที่ดินนะไม่ใช่ของใช้เลยเอาละครับมาชมข้อมูลต่อไปตอนนี้ลบสองเท่ากันตื่นเต้นมาก
นี่นะเธอ เมื่อวานฉันเห็นอะไรก็ไม่รู้ละเธอ มันกินกระดาษได้นะเธอ เวลาเข้าไปทีแรกมันขาวนะเธอ แต่พอเวลามันขับออกมามันดำปีเลยนะเธอ
อืมเมื่อไหร่จะหยุดพูดสักที
แต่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 
พูดอย่างนี้มาตั้งสิบรอบแล้วนะ
ลบสองเท่ากัน เมื่อได้รับสัญญาณว่าลุยให้กดปุ่มทั้งสามไฟติดที่ใครตอบ ลุย มาท่ามากจริงพิธีกรวันนี้ โอ้ผมไม่อยากดูแล้วมันตื่นเต้นมาก คุณแซมนะครับคุณแซมยุรนันท์นวลมนตรีนะครับ ตอนนี้กำลังซาวเสียงคนดูอยู่นะครับจะตอบเอง
ตอบเองครับ ตอบเองครับ
ตอบเองเงียบพวกเรา
เครื่องถ่ายเอกสาร
คล้ายๆที่ดินบ้านจัดสรรนั่นแหละ <laughs> ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่หรอก เวลาเปิดต้องใช้ไฟฟ้าฮะตามร้านมีบริการแผ่นละประมาณสลึงหนึ่งถึงบาทหนึ่งยี่สิบตังค์ก็มี ตอนนี้มีระบบสี ภาษาอังกฤษบางทีก็เรียกทับศัพท์ตามยี่ห้อว่า Xerox เครื่องถ่ายเอกสารถูกไหมเนี่ย ผมไม่ค่อยมั่นใจเพราะผมไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยได้ถ่ายเอกสารอะไรถูกไหม ถามคุณจอนนี่ดีกว่าถูกไหมถูกครับ อ้าวถูกตบมือให้เขาสิครับแน่นอนถูกต้องครับ
เวลาถ้าเครื่องถ่ายเอกสารต้อ้งเปิดเครื่องก่อนนะคะ
โอ ย และเป็นที่น่าเสียดาย เป็นที่น่าเสียดายนะครับท่านผู้ชมครับคุณจอนนี่มาก็ไม่สามารถจะโค่น พ่อคนนี้ลงได้นะฮะดาวทองของเราหนึ่งสมัยนะฮะล้อเล่นล้อเล่นนะฮะใครก็ตามที่เข้าไปในรอบสุดท้ายจะได้ทองไม่ได้ทองเราต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากที่ทำให้รายการของเรามีความสุขสนุกสนานมอบให้แก่ท่านผู้ชมนะครับขอบคุณคุณจอนนี่แอนโฟเน่ครับ